Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผมมิสเตอร์มอร์แกนมาอยู่ที่นี่ครับ ร้านชุนลี่ครับ คุณผู้ชม มีข้าวขาหมูเฮ้ยมีหมูกรอบ หมูแดง มีอะไรเยอะแยะมากมายฮะแต่เรื่องราวที่น่าสนใจคือ เราต้องมาคุยกันเพราะว่าไม่ได้เจอกันมานานมากเลยทีเดียวครับสวัสดีครับพี่อู๋ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มิสเตอร์บรูโน่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณกิตครับจับมือเลยครับจับมือเลยครับ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ วันนี้เรามีนักชิมมาหลายท่านนะ
นะ
ชุนลี่แปลว่าอะไรครับ
ชุดนี้คือชื่อของสุนทรีนะ
สน <laughs> ชื่อภาษาจีน
ชื่อภาษาจีน นะชุลี่ใช่
มันมีความหมายไหมครับพี่
มีความหมาย
ว่า
ความสวยงามของฤดูใบไม้ผลิ ชุนก็คือฤดูใบไม้ผลิ
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ไหม
บ้านเราไม่มีนะฤดูนี้
เออนั่นน่ะดิ
ไม่มีใช่ไหม
ใช่
เออไม่รู้ใครตั้งให้
ไม่พูดถึงน่าจะพูดถึงเมืองจีนนะ
เมืองจีน
ที่บรรยากาศฤดูใบไม้ผลิ
ใช่ใช่ ใช่
ครับ ที่แน่ๆวันนี้เรามีเมนู หมูกรอบ หมูแดง ผมติดตามใน Facebook ของพี่อูมา พี่อูครับ อันนี้พี่ทำเอง คิดเอง
ทำเองคิดเองถ้าลองทำไปเรื่อยครับปรับสูตรไปเรื่อย ปีกว่าแล้วตอนนี้
เมื่อกี้ผมเห็นไปย่างหมูเองด้วย
อืม ย่างต้องดูควบคุมไฟ
ใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ควบคุมความร้อน
คือพี่อูชอบกินอยู่แล้วหรือว่าไง
ไม่เคยกินเลยเมื่อก่อน ไม่เคยกินเลยหมูกรอบเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
แล้วผมนึกว่าคนที่ชอบแล้วจะมาทำอะไรเงี้ยไม่ใช่
ไม่เลย
แล้ว
เราทำสูตรถึงที่เราอยากจะขาย
อ๋อโอ
เออต้องขายแบบนี้
้ยเป็นไงคุณกิต
นะ
อยากขายแต่ไม่อยากกินว่างั้นเถอะโอ้อะไรกันเนี่ย
ใช่
เราทำสิ่งที่เราอยากขาย แต่
ใช่
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเราชอบก็ได้
คือเราไปเห็นหมูกรอบทั่วไปเขาจะทอดใช่ไหม
ครับ
มันอบน้ำมัน เราเลยเป็นวิธีใช้อบอย่างเดียวเลย อบตามวิธีกรรมวิธี
คือแต่ละร้านน่ะมันจะมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
ของที่ร้านเนี่ยก็คือ ใส่ใจเรื่องสุขภาพหน่อย
อืม
เพราะงั้นเถอะ
นี่ครับ
นะครับให้ดูให้ดูให้ดู
ดูคุณผู้ชมมาดูนี่ฮะ หมูกรอบนี่ อันนี้ผมสั่งมาสองอย่างอันนี้หมูกรอบอันนี้หมูแดง
ครับ
ครับ หมูแดงนี่ก็ทำเองเหมือนกัน
หมูแดงก็ทำเอง
พี่ไปเอาสูตรมาจากไหนฮะหรือว่าหา
ทำเอง YouTube
คิดค้นอะไร YouTube เนี่ยฮะ
เลยทั้งฝรั่งจีนไปหามาหมดแล้วทดลองทำ ตามสูตรของเรา
เสียหมูไปเยอะไหมตอนนั้น
เยอะมากบางทีทั้งกระจาดเลย
กว่าจะมาได้อย่างนี้
กว่าจะได้ตรงนี้ใช่
เสียหมูไปเยอะ
ซึ่งตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนะ
อืม
จะเห็นเป็นภาพที่ถ่ายออกมา
กรอบ
ครับ
คือจะเน้นว่า คือสวยอะ
อืม
ครั้งแรกก่อนเลยที่เห็นเนี่ยคือสวยน่ากินเลย
คือ พี่อูนี่เขาเป็นเทพแห่งการถ่ายภาพอยู่แล้วใช่ไหมคุณกิต
ใช่ อ่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ่ายภาพมานี่คือคุณอยากจะมากินเลยอ่ะอยากจะบินมากินเลยนะตอนนี้ พอทำออกมาแล้วผู้กรอบมากเลย หมูกรอบ หมูแดง มีเมนูอะไรอีกฮะที่นี่มีหมูกรอบหมูแดง
ก็มีข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่แล้วก็ข้าวหมกไก่ย่างนะครับ
ข้าวหมกไก่นี่อย่าบอกว่าคิดสูตรเองกันนะหาวิธีเองเหมือนกัน
คือข้าวหมกนี่เป็นสูตรของคุณแม่เขา
อ๋อ
แม่ทำมาแต่แม่สูตรดั้งเดิมนี่มันจะเผ็ดมากเลยกินไปเผ็ดมากอร่อยแต่อร่อยมากแต่มาขายไม่ได้
เผ็ด มันเผ็ดเกินไป
ก็เลยต้องปรับสูตรให้มันอ่อนลงมาหน่อย ให้ลูกค้าให้ฝรั่งทานได้ ประมาณนั้น
แต่ตอนนี้มีสั่งทางออนไลน์ได้ด้วยนะ
ออนไลน์ได้ด้วยนะอืมใช่
ใช่
สั่งออนไลน์เอา
มี
ครับ
เมื่อกี้ก่อนที่เราจะมานี่คุณกิตเช็คแล้วว่าร้านเปิดอยู่
ใช่
เช็คทางไหนเมื่อกี้อะ
แค่ทางแกร็บ
ทางแคปอ๋อ
Grab Food อะฮะ
ใช่
โอเค
แกร็บมันบอกว่าปิด3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ใช่ใช่ใช่
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดเที่ยงเที่ยงแหละ
เปิดเที่ยง
เปิดเที่ยง
ถึง3 ทุ่มเนี่ยแกบอกว่า3 ทุ่มเราเลยมากันที่นี่
อืม
เราเดินมาว่าเปิดแน่นอน
ใช่
<laughs> ผัดไทยพานหิน ก็อยู่ที่สะพานหิน บางเหนียว
เดี๋ยว
แล้วก็มี มันมีร้าน มีหลายร้านติดกันเลย
ของหลานของหลาน
อ๋อ
เป็นโอเด้งคืออาหารเกาหลี
อืม
พวกแฟนคลับเขาเยอะวัยรุ่นวัยรุ่นเลยเยอะ
แต่
ตามมากิน
ที่ร้านชุนลี่อ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเราชอบแบบบรรยากาศ
บรรยากาศนะ
ย้อนยุคนะ
อืม
มากินที่ร้านดีกว่า
อืม
มันได้อารมณ์ด้วยใช่
คือมันตรงนี้มันเป็นบ้านเก่า
เป็นบ้านโบราณนะตั้งแต่เรายังเด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่นะแล้วก็ปิดร้างไปนาน
ครับ
เปิดเข้ามาปุ๊บโอ้บวกบวกเยอะเลย
ครับ
หลังกลางนี่คือมันโทรมมากเราก็เลยรื้อตรงกลางทิ้งไป
มันเป็นร้อยร้อยปีแล้วมั้ง
ไม่ น่าจะเกือบเกือบนะ
โอ้โห
น่าจะเกือบเกือบ
นี่คือบ้านเก่าเลยนะฮะบ้านโบราณ
เป็นบ้านโบราณมาก บ้านโบราณเลย
พี่อู๋ก็เลย ปรับใหม่
ปรับใหม่ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยนะ
ครับ
โน่นนี่นั่น
ชุนลี่นอกจากจะมีนี่แล้วก็มี
ขนมปัง
ขนมปัง
ขนมปังใช่
นะฮะขนมปังมี
ขนมปังหน้าต่างๆ
ขนมปังหน้าต่างๆ
หน้าต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
เลยมี ขนมปังสังขยาขนมปังนมเนยอะไร
ใช่ ใช่ใช่
ก็มาได้เลยเที่ยงจนถึง
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
จนถึง 3 ทุ่ม
แต่ไม่มาคุณก็สั่งออนไลน์ได้
ใช่
สั่งแกร็บมาได้เลย
บางทีผมไม่มีที่จอด
อืมใช่
ใช้วิธีนี้เลย
ใช่สั่งแกร็บเอาแกร็บฟู้ด
ง่ายดีนะปัจจุบันนี้เราสั่งออนไลน์กันเยอะนะครับมีทุกเมนู
ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับนี่คือร้านชุนลี่ที่สะพานหินหรือว่าแถวนี้ก็เรียกบางเหนียวนะคุณมาจากในตัวเมือง มาตรงนี้โรงเรียนบางเหนียว ใกล้ๆกับโรงเรียนบางเหนียวนะครับ
ใช่ใช่ใช่
หาที่จอดรถแถวนี้มาทานได้เลยตั้งแต่เที่ยงจนถึงเย็นมีทั้งผัดไทยมีทั้งโอเด้งมีทั้งอะไรเยอะไปหมดแทบจะเป็นศูนย์อาหารไปแล้วตอนนี้
คือภูเก็ตเราตอนเนี้ยจุดเด่นของภูเก็ตก็คือเรื่องของอาหาร
ครับ
มาภูเก็ตก็ต้องมาชิมอาหาร
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่เป็นเมือง gastronomy
เมืองอะไรนะ
gastronomy ใช่ไหม
แปลว่า
มีแก๊สในกระเพาะ
<laughs>
หยอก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 
เยี่ยม
มีอาหารการกินเยอะ
ใช่
มีอาหารให้เลือกเยอะ
แล้วก็มีเป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ต
ครับ
อืม
โดยเฉพาะอาหารแบบ เป็นคนจีนคนอะไรนี่นะมีเยอะแต่เดี๋ยวนี้มีผัดไทยมีโอเด้งมีหมูกรอบหมูแดง
ก็ สไตล์เป็น
มีข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่ย่าง
มีขนมปังนะครับ
ใช่
แวะมาได้เลยนะฮะ
ครับครับ
มีน้ำด้วยนะฮะ คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะแวะเวียนมาที่นี่วันนี้ขอบคุณมากครับพี่อู๋ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย